นางสงกรานต์ปีนี้หลับเนตร แต่โหรเมืองศรีไม่หลับตา นำพาท่านฝ่าวิกฤตสู่โชคลาภด้วยศาสตร์ฟ้าโหราศาสตร์บริหารชะตาชีวิตด้วยดวงดาว และปฐวีศาสตร์พิเคราะห์แผ่นดิน ปรับทิศปรับทางประสานธาตุดวงชะตาให้อยู่ในที่เหมาะๆเพื่อเปิดทางให้โชคลาภเข้าสัมผัส รับพลังสมดุลให้ชีวิต ทำเลทองฮวงจุ้ยเศรษฐี ดินดีน้ำชุ่มคลื่นลมเหมาะสม ในปีมหาสงกรานต์นี้โหรเมืองศรีขอกล่าวถึงพระนามนางสงกรานต์ทุงสเทวี ผู้เสด็จมาในอิริยาบถไสยาสน์หลับเนตรทรงเหนือครุฑพาหนะ ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทุมพร พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงสัง มาสู่ความหมายสำคัญแห่งปีนี้ปีที่การพักสงบสัปปายะเพียรบำเพ็ญในวิถีคารวาสธรรม จะนำมาซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ ทั้งยังเป็นปีที่ฟ้าดินบอกให้เราได้ฟื้นฟูศรัทธาในชีวิต และปลูกฝังความมั่นคงจากภายใน ทว่าดังสัญญาณจากธรรมชาติ ภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ และความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ซ้ำปรากฏและยังมิได้ลบเลือนไป โหรเมืองศรีจึงใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยพยากรณ์ให้ไว้เพื่อชี้แนวทางเพื่อปกป้อง แล้วก็เสริมกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ในภาวะที่โลกยังโอนเอ็นเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงนิเวศหลายอย่าง การรู้ทันฟ้าดินไม่ใช่เพื่อให้หวาดหวั่นแต่เพื่อเตรียมพร้อมและวางแผนชีวิตอย่างสง่างาม โหรเมืองศรีขอเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นพลังเล็กๆที่นำแสงสว่างสู่การตัดสินใจในทุกก้าวของชีวิตผู้คน และในปีนี้นี่เองนะครับ ทั้งดาวพฤหัสบดี ดาวราหู และก็ดาวเสาร์ ดาวพระเคราะห์องค์ใหญ่มีพลังขับเคลื่อนในแต่ละราศีนี่เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ต่างก็จะโคจรย้ายราศีกันเข้าสถิตในราศีถัดไป พอครบวาระของการโคจรในแต่ละราศีแล้ว ก็จะได้สร้างแรงกระเพื่อมให้ชีวิตของผู้คนทั่วล่า แม้การเคลื่อนตัวของดาวบาปพระเคราะห์อาจจะทำให้หลายๆคนสะเทือนใจ ทุกวันพรั่นกังวลระทมร้าวรึกบาดใจ หรือรู้สึกสับสนหวั่นวิตก แต่ก็ขอจงให้มั่นใจเถิดว่าโหรเมืองศรีมีทางออกสำหรับทุกดวงชะตา แน่แนวทางการตั้งรับภัยจากมุมร้ายๆของดาวบาปพระเคราะห์ เสริมพลังรับโชคลาภจากมุมดีๆของดาวสุภเคราะห์ แล้วก็ยังมีเทคนิคโหราศาสตร์บริหารดวงชะตาเฉพาะตัวเฉพาะบุคคล ที่จะทำให้ในปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสแม้ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง เมื่อเป็นดังนี้แลโหรเมืองศรีขอให้แสงศาสตราของนางสงกรานต์ทุงสเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2568 ส่องปาฏิหาริย์เข้าปกป้องแล้วก็นำพาให้ทุกๆคนรอดพ้นภัยพาน ใครเจ็บป่วยได้บริบาลรักษาให้หายป่วยไข้ ยากจนขัดสนให้ประทานพรดี ปั้นแต่งเส้นทางชีวิตของเขาเหล่านั้น ให้มีแต่ความราบรื่น จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมุ่งหาทรัพย์พัฒนาอาชีพธุรกิจใดๆ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ครั้นใครๆที่ชะตาดีพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้แล้วก็ให้ดำรงรักษามาตรฐานคุณภาพชีวิตและความมั่งมีให้ต่อยอดผลิผล ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีความมั่นคง ให้ทุกๆคนได้พบสัมผัสแต่ความสุขสวัสดีตลอดปี 2568 นี้ด้วยพลังแห่งการฟื้นตัวแล้วก็ตั้งหลักใหม่ เป็นหลักชัยที่มั่นคงของชะตาชีวิต เป็นหลักยึดค้ำหลัง หนุนนำไปสู่ความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยและมั่นคงยั่งยืน เพราะทุกเส้นทางที่เลือกวันนี้คือรากฐานของความสุขในวันหน้า เพราะทุกคำพยากรณ์ที่จริงใจคือแรงใจในวันที่โลกเปลี่ยน แม้ดาวจะโคจรพลิกฟ้า HoroMuangSri ยังอยู่เคียงข้าง ประคองให้แสงแห่งความหวังส่องทางชีวิตให้กับทุกๆคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ